ฝันเห็นผลไม้กำลังงอมหมายถึง ความรักหอมหวานกำลังได้ที่ ดุจผึ้งหมายปองผลมะม่วงใกล้สุกสดฉ่ำ จะทำสิ่งใดเพื่อให้ความรักมั่นคง จะหาวันหมั้นหรือหาวันแต่งงาน จงรีบทำ มิฉะนั้นจะมีตัวแปรเป็นมือที่สาม เข้ามาทำให้ความรักร้าวฉาน ทางด้านความรัก ช่วงนี้ควรระวังเนื้อระวังตัวให้มาก อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไป คุณจะมีโอกาสได้ร่วมงานมงคล และอาจจะพบคนที่ถูกใจจนถึงขั้นเกิดความรักได้ คุณจะมีโชคจากคนรัก อาจจะเป็นของฝากหรือของขวัญ ทางด้านการงานการเงิน จะมีโอกาสเดินทางไปทำงานในต่างถิ่นหรือไปต่างประเทศ และจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี หากทำสัญญากู้หนี้ยืมสินระหว่างเพื่อนกัน จะถูกอีกฝ่ายบิดพลิ้ว เอารัดเอาเปรียบได้ จะมีอุปสรรคเรื่องคนและการเดินทาง ต้องเผื่อเวลาสำหรับการนัดหมายเสมอ เลขนำโชค คุณอาจได้ค่าสินสอดทองมั่น หรือค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงาน จากเลขต่อไปนี้ ห้าห้า เจ็ดศูนย์ห้า ห้าหกห้า หกหกเจ็ด